สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เกิดสารใหม่ สมบัติของสารยังคงเดิม และสารสามารถเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้หรือเรียกว่าผันกลับได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนสถานะของสสาร เป็นการเพิ่มอุณหภูมิ และลดอุณหภูมิให้กับสาร เช่นน้ำแข็งเมื่อเรานำออกจากตู้เย็น น้ำแข็งก็จะเกิดการหลอมเหลวกลายเป็นน้ำ อันนี้เป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้กับสสารนั้น หรือจะเป็นการละลาย การละลายเป็นการนำสารมากกว่า สอง ชนิด ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันจะเรียกว่าการละลายนะคะ โดยสมบัติสารยังคงเดิม หรือจะเป็นการฉีกกระดาษ กระจกที่แตกแล้ว เปลี่ยนองค์ประกอบแค่ภายนอกคือรูปร่างเปลี่ยนไป แต่สมบัติของสารนั้นยังคงเดิมค่ะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะตรงกันข้ามกับการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเลยนักเรียน สมบัติของสารเปลี่ยนแปลงไป ที่สำคัญเกิดสารใหม่ และไม่สามารถผันกลับได้ ยกตัวอย่างเช่น กล้วยที่สุกแล้ว นักเรียนสามารถทำกล้วยสุกให้กลับมาเป็นกล้วยดิบได้ไหมคะ ไม่สามารถทำได้แบบนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือการขึ้นสนิมนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถสังเกตได้จากสีกลิ่นรสชาติ หรือการมีฟองแก๊สที่เปลี่ยนไปนะคะ หรือการมีเขม่าวควันจากการก่อกองไฟ มีความร้อน มีแสงเกิดขึ้น เราก่อไฟเราได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เสียงที่เปลี่ยนไป ได้ยินเสียงไฟดังป๊อแปะป๊อแปะใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเสียงที่เปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ของสารกันค่ะ ในหนังสือเรียนนะคะจะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมในหน้านี้ได้นะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะ เมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วจะสามารถผันกลับได้ค่ะ เช่น การเปลี่ยนสถานะ ช็อกโกแลตที่วางทิ้งไว้นอกตู้เย็น เริ่มเยิ้มเหลวนะคะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้กับสสารนะคะ เรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ หรือการละลายนะคะ การผสมกันระหว่างน้ำเกลือ น้ำกับเกลือก็สามารถกลับมาเป็นน้ำและเกลือได้จากการระเหยแห้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถผันกลับได้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เช่น การประกอบอาหาร การสุกของผลไม้ การขึ้นสนิม การก่อกองไฟ เป็นต้นค่ะ และเพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมที่ สามจุดสี่ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ และผันกลับไม่ได้ของสารค่ะ นักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะคะ นักเรียนลองสังเกตลักษณะของเนยนะคะ มีลักษณะเป็นแบบไหนคะ เป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สคะ สีอะไร นักเรียนบันทึกผลลงในตารางได้เลยนะคะ ในช่องสีฟ้า และลักษณะของน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายก่อนที่เราจะนำไปให้ความร้อน มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะ บันทึกผลลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเมื่อเรานำเนยนะคะ ไปให้ความร้อนนะคะ นักเรียนสังเกตดูสิคะ เดี๋ยวเราจับเวลาไปพร้อมกันนะลูก ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อ่านักเรียนดูใกล้ๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเนยจะค่อยๆทำไมแล้วอ่าสังเกตดูสิคะ เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้กับเนย เนยจะเกิดการอะไรคะ เกิดการหลอมเหลวถูกต้องค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก่อนที่จะให้ความร้อนนักเรียนจะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเกล็ดเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมคะ เป็นลักษณะเล็กๆ คราวนี้เมื่อเราให้ความร้อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า น้ำตาลทรายจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ตอนนี้นักเรียนจะเริ่มเห็นแล้วนะคะ ตอนแรกน้ำตาลทรายเป็นสีขาวใช่ไหมคะ เริ่มมีควันออกมานะคะ เริ่มมีไอหรือควันออกมานะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง แล้วก็มีน้ำตาลที่เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีออกน้ำตาลถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสีเปลี่ยนไป ตอนนี้ครูได้กลิ่นคาราเมล แปลว่ากลิ่นก็เปลี่ยนไปนะคะ เมื่อสีและกลิ่นเปลี่ยนไปนักเรียนสามารถสันนิษฐานได้ว่าน้ำตาลเกิดการเปลี่ยนแปลงทางอะไรคะ ทางกายภาพหรือเคมีลูก เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ เกิดควันลอยออกมาเต็มเลยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลนะคะ เปลี่ยนเป็นสี ออกจากน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะ ทั่วถังบีกเกอร์แล้วนักเรียนสังเกตดูมีอะไรเกิดขึ้นนอกจากควันและสี นักเรียนจะเห็นว่ามีฟองเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ ฟองแก๊สเกิดขึ้น มีควันเกิดขึ้น ควันนี้มีกลิ่นนะคะ นักเรียน กลิ่นคล้ายๆกับเราจุดกระดาษลูก เหมือนกับเราเผาขยะค่ะ เพราะฉะนั้นกลิ่นเปลี่ยนไป สีเปลี่ยนไป นะคะ แล้วก็มีฟองแก๊สนะลูก ตอนนี้สีจากน้ำตาลเข้ม ด้านล่างของบีกเกอร์ นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเริ่มเป็นสีดำแล้วนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำตาลนี้ลงจากเตานะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่าง น้ำตาลกับเนยนะคะ เมื่อเรา เอาตั้งทิ้งไว้แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะนักเรียน
หลังจากที่เราทำการทดลองไปแล้วนะคะ เรามาสังเกตนะคะ ว่าเมื่อเราลดอุณหภูมิให้กับทั้งเนย แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นักเรียนสามารถบันทึกลงไปในตารางได้เลยนะคะสำหรับเนยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ายังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมและสถานะก็เป็นอะไรเหมือนเดิมนะคะ เป็นของแข็งเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีอะไรหยดลงมา และ อันนี้คือน้ำตาลทรายนะคะ ที่เราลดอุณหภูมินะลูก หนูจะเห็นว่าสีจากเดิมน้ำตาลทรายเป็นสีอะไรคะ สีขาวนะคะ เมื่อให้ความร้อนนะคะ มันก็จะมีควันและกลิ่นเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีฟองแก๊ส สีก็เปลี่ยนไป จะเห็นเป็นสีน้ำตาลออกดำนะคะ เป็นแบบนี้ไม่เป็นสีขาวเหมือนเดิมแล้วนะคะ นักเรียนบันทึกผลลงไปได้เลยค่ะ